อโน ใ
ให้อะไร
ห้ทุกคนเลยแหละ
อ้าวเหรอ
ทางบริษัทต้องขอขอบพระคุณทุกท่านสำหรับความไว้วางใจที่มอบให้กับผลิตภัณฑ์ด้วยดีมาโดยตลอด
ดูเป็นทางการ
และขออภัยเป็นอย่างสูงสำหรับกรณีสินค้าขาดตลาดในขณะนี้
โอ้
สำหรับลูกค้าบางท่านที่เข้าใจว่าทางบริษัทมีความตั้งใจที่จะทำให้เกิดภาวะสินค้าขาดตลาดเช่นนี้ เพื่อกระตุ้นให้เกิดกระแสความต้องการของกลุ่มผู้บริโภค ทางบริษัทขอเรียนชี้แจงว่า
ว่า
ข้อ 1 ทางบริษัทไม่มีนโยบายหรือกลยุทธ์ทางการตลาด เพื่อทำให้เกิดกระแสดังกล่าวอย่างแน่นอน
ครับ
ข้อ 2 ทางบริษัทได้ว่าจ้างให้บริษัทอื่น เป็นผู้ผลิตสินค้าให้ โดยใช้มาตรฐานการผลิต และควบคุมคุณภาพของญี่ปุ่นทำให้ในช่วงแรกกำลังการผลิตมีจำกัด อย่างไรก็ตามทางบริษัทและผู้ผลิตได้พยายามเพิ่มกำลังการผลิตอย่างเต็มที่เพื่อตอบสนองความต้องการของทุกท่าน
ครับ
ที่เพิ่มเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้นะครับทางบริษัทก็มีความตั้งใจที่จะแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วน พร้อมทั้งขอน้อมรับทุกคำวิจารณ์ติเตียน
โอ้น้อมรับเลย
เพื่อนำไปพัฒนาสินค้าและบริการให้ดีที่สุดเพื่อลูกค้าทุกท่านต่อไป
ครับ
และเพื่อเพิ่มโอกาสสำหรับลูกค้าให้สามารถซื้อไอศครีมได้อย่างทั่วถึงบริษัทใคร่ขอความร่วมมือจากทุกท่านในการไม่ซื้อสินค้าไปกักตุนเกินความต้องการหรือนำไปจำหน่ายต่อ
ครับ อืม อ้าว
ทางบริษัทหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับความร่วมมือจากทุกท่าน และขอขอบคุณสำหรับความสนับสนุน และความไว้วางใจทุกท่านด้วยดีเสมอมา
เดี๋ยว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 
เราดูเป็น CEO
เดี๋ยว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  ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยยังไม่บอกคุณผู้ชมเลยว่ามันคืออะไรคืออะไรคุณผู้ชมงง
อ๋อ คือเป็นคำชี้แจงของบริษัทกูลิโกะ Frozen
อ๋อ
ที่ผลิตไอศครีม
ครับ
กูลิโกะที่กำลังเป็นที่ต้องการอย่างมากในขณะนี้
อ่า
เป็นคำชี้แจงจาก CEO เลยนะครับ จากเจ้าของบริษัทที่เป็นชาวญี่ปุ่นเลย
นี่
เมื่อกี้
CEO มาเอ๊
เดี๋ยวก็โดนเขาฟ้องหรอก
ไปข้างบนดีกว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับศิษย์ขี้สงสัย
แหม่เช่นเคยอย่างนี้
ออกไปข้างนอกตอนนี้ร้อนมากเลย แทบละลายโอ้โหร้อน
ร้อนเหรอ ร้อนเหรอ
โดนผิวโดนตัวนี่แทบจะละลายเลย
ทำตัวเป็นไอติมไปได้
ใช่ <laughs> แล้วก็เป็นไอติมที่แบบกระแสร้อนแรงมากๆเลย
นั่นก็คือ
ไอติมกูลิโกะนะครับที่ทุกคนตามล่าหากันมาตลอด
อ่า
2 เดือนเต็มน่าจะได้มั้ง ตั้งแต่ช่วงหลังปีใหม่เป็นต้นมาก็คือมีกระแสไอติมกูลิโกะมาตลอดเลย
อืม ครับ ไอติมอีกแล้วเหรอ
ใช่นะครับวันนี้เราก็อากาศร้อนๆเราก็ต้องไม่มีอะไรดีไปกว่าไอติม
อ่า
ตัวของบริษัทกูลิโกะ Frozen เองเนี่ย
อืม
ใน magazine Position นี่เขาก็บอกแล้วบอกว่า มูลค่าการตลาดของไอติมปี 2558 12,800 ล้านบาท
โอ้ยเยอะมาก
เพิ่มขึ้น 8%
เขาตีตลาดมาเมืองไทยด้วยนี่
เพราะฉะนั้นเขาเห็นโอกาสว่ามันจะขยายได้ เขาก็เลยเอาไอติมกูลิโกะเข้ามาในบ้านเรา
ครับ
ผมว่าปีนี้เนี่ยแค่ 2 เดือนแรกคนไปหาซื้อไอติมกูลิโกะไม่ได้ แล้วก็ซื้อยี่ห้ออื่นก็ได้ ผมว่า
ยี่ห้ออะไรนะยี่ห้ออะไรนะที่เรา
หลายยี่ห้อเลยนะก็ปรากฏว่าเติบโตเกินกว่า
รีวิวกันวันนั้น
10% แล้วก็ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็
มีกี่รุ่น
แต่ว่าเราหามาได้ไม่ครบ
4 ชนิด
4 ชนิดแต่ว่าเราหามาได้ไม่ครบจริงๆ เพราะว่าช่วงนี้กระแสของไอติมกูลิโกะดังมากร้อนแรงมาก
ต้องบอกว่ามีชนิดละ2รสใช่ไหมครับ
มีชนิดละ2รสแล้วก็บางชนิดเราหาไม่ได้แค่รสเดียวเองด้วย
บางชนิดหาไม่ได้เลย
บางชนิดหาไม่ได้เลย ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บตกตอนหลังก็แล้วกัน
เริ่มกัน
คือต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยวงการไอติมปั่นป่วนไปหมดเลยนะครับ
ครับ
คล้ายๆกับว่าพอคนไปจะหาไอติมกูลิโกะรับประทานดู ปรากฏว่าหาไม่ได้ก็คือเหมือนกับอารมณ์พานะอะไรก็ได้แล้วตอนนั้นซื้อติดไม้ติดมือกลับบ้าน นี่รสแรกก่อนเลยดีกว่าครับรสแรกตัวนี้ชื่อว่าพาลิเต้
ทนไม่ไหวแล้ว
ทนไม่ไหวแล้วพาลิเต้นี่เขาบอกว่าส่วนผสมที่ลงตัวของไอศครีมเนื้อนุ่มละมุนลิ้นเกลียวช็อกโกแลตกรุบกรอบถือว่าเป็น hot item ของไอติมกูลิโกะกันเลย พาลิเต้ รสนมและ white chocolate
ไว้ช็อกโกแลตช็อกโกแลตขาวเหรอ
ช็อกโกแลตขาวรสนมและ white chocolate ซึ่งพอเปิดออกมาถึงปุ๊บแอนก็จะเจอลักษณะเป็นแบบนี้นะครับคุณผู้ชม
นี่คุณผู้ชมเขามีวิธีทานด้วย
ผมไม่รอแล้วนะผมไม่เกรงใจเลยนะเปิดฝาออกมาเรียบร้อยแล้วตัวข้างบนเนี่ยก็คือเป็นนมและ
โบ๊ะ โบ๊ะ
white chocolate
ลิ้มรสเลย
เอาเลยนะครับ กรอบ
หอมกลิ่นนมมากเลย นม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 แล้วก็นม
กรอบกรอบมากเลยตัว white chocolate กรอบมากเลย อร่อย
นมจริงๆอ่ะ
คุ้มค่ากับการรอคอย
อันนี้ราคา
35 บาท ตัวข้างบนเนี่ยจะเป็นนมกับ white chocolate ตัว white chocolate กรอบมากเลย
อันนี้เป็นตัวหางเสือนะครับ
ตัวใช่ตัวแป้งเขาบอกว่ามันไม่ได้กรอบๆอย่างไอติมบ้านเรานะ
<laughs> คุณผู้ชมจะรู้จักไหมเนี่ยหางเสือ
ตอนเด็กๆผมก็เรียกหางเสือ
ไม่ใช่หรอกคุณผู้ชมที่มาที่ไปของหางเสือเมื่อวันก่อนอาจารย์เกษมเขามาถาม เนี่ยไอติมหางเสือรู้จักปะเนี่ย
อ๋อ
ทำไมจะไม่รู้จัก
รุ่นเดียวกันเหรอ แล้วข้างล่างแป้งนิ่มมากเลย เหมือนเมื่อคราวที่แล้วที่เล่าให้ฟังว่าที่ญี่ปุ่นส่วนใหญ่เขาจะ เป็นเนื้อนิ่มๆแบบนี้หมดเลยนะเขาไม่ได้เนื้อกรอบๆอย่างบ้านเราอะ
วันนี้ดูไม่ค่อยทรมาน อันนี้มีข้อมูลไหมครับ
ไม่
อ่ะมีด้วย
คืออย่างนี้เมื่อวานนี้ผมก็ไปนั่งรอ ก็เจอน้องที่เป็นนักศึกษาก็ไปนั่งรอด้วย
เดี๋ยวแป๊บนึงเจอแป้งพอดี
เจอแป้งเป็นไง
บอกนิ่มๆเหนียวๆ
อร่อย
ไม่มีความกรอบ
คืออย่าคาดหวังว่าจะกรอบเหมือนไอติมบ้านเราอ่ะผมไปนั่งรอ ก็เจอน้องที่เป็นนักศึกษา เตรียมสอบก็ไปหอบหนังสือไปนั่งอ่านแล้วก็นั่งรอเขาก็บอกอย่างนี้เขาบอกว่าไอติมเนี่ยจะมาตอนประมาณทุ่มหนึ่งแต่ไม่เกิน3 ทุ่มแล้วก็แต่ละสาขาตอนนี้เขาจะเขียนไว้เลยว่าไอติมจะมาส่งวันไหน เพราะฉะนั้นประมาณทุ่มหนึ่งแต่ไม่เกิน3 ทุ่มไม่เกิน4 ทุ่มเนี่ยไปนั่งรอได้เลย
แล้วสรุปว่าเมื่อวานไอติมมากี่โมงครับ
ผมไปเกือบ2 ทุ่มแล้วอะ
อืม
ไปเกือบ2 ทุ่มที่ร้านก็ยังมีคนคลาคล่ำเลยนะ มีตำรวจมาด้วย เจ้าหน้าที่ตำรวจมารักษาความปลอดภัย เพราะกลัวว่าคนจะ
เหยียบกันตายเหรอ
ทำร้าย ร่างกายทะเลาะกันเพราะไอติมอ่ะคุณคิดดู กลายเป็นประเด็นขึ้นมาได้อ่ะ ทีนี้เขาบอกว่า
ฮะไอติมหาย
คุณกินเข้าไปแล้ว
เอ้า
ทีนี้เขาบอกว่ากลยุทธ์ที่ไอติมกูลิโกะแจ้งเกิดเนี่ย อย่างแรกเลยคือ สินค้าเนี่ยเข้ากับคนไทยเพราะอะไร เพราะว่าเมืองไทยอากาศร้อน
ร้อน
อากาศร้อนตลอดทั้งปีอาทิตย์ที่แล้วเราก็บอกไปแล้วใช่ไหมว่า เนี่ยประเทศไทยเราตอนนี้ก็เข้าสู่ฤดูร้อนเต็มตัว อากาศร้อนเดินออกไปข้างนอกนี่แทบจะละลาย
อืม มันหอมนมอ่ะ
หอมหอมมาก แล้วก็ตัวเนื้อไอศกรีมมันไม่ได้แน่น ๆ มันจะบางเบานะ
เนื้อนวล
อืม
เนื้อนวลละเอียดนะเนื้อละเอียด
อืมอ้าวตัวต่อไป
เอาเลยเหรอ
เรายังเหลือตัวแพงอีกตัวหนึ่ง
เขาบอกว่า ไม่ให้ซื้อมากักตุนแล้วเราซื้อมากักตุนปะเนี่ย
มา
อ้าว
เราซื้อมาแล้วเรากินเลย ตัวที่สองก็ยังเป็นพาลิเต้ตัวแพงตัวแพงสุดเลย เป็น flagship เป็นเรือธงของเขาเลยนะฮะ เป็น dark chocolate เขาบอกวังวนช็อกโกแลตกรุบกรอบ และไอศครีมนุ่มๆไอศครีมเขานุ่มจริงนะครับ อันนี้ยอมรับเลย
ไอติมกูริโกะรสนม
รส นมและ dark chocolate
เมื่อกี้เราเป็นรสนมไวท์ช็อกโกแลต
รสนมและ white chocolate ตัวนี้เป็นนมและ dark chocolate มาเป็นจรวดเลย
มาเป็นแบบนี้เลย
เปิดฝาก่อนเลย
โบ๊ะ โอ้โห
คุณผู้ชมครับ นี่คือ dark chocolate เมื่อกี้เราผ่านตัว white chocolate ตัว white chocolate ก็กรุบกรอบนะ ทีนี้มาดูว่าถ้าเป็น
โอ๊ย
dark chocolate รสชาติจะแตกต่างกันมากไหม
แต่เราเอาออกมาให้คุณผู้ชมดูอย่างนี้
เขาบอกว่าตัวเขาบอก
ทั้งแป้ง
ตัวช็อกโกแลตมันจะกรอบมาก
ขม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 หน่อย
กรอบมากเลย ตัวนี้ออกขม แต่ช็อกโกแลตกรอบช็อกโกแลตหอมมากเลยอะวังวนช็อกโกแลตกรุบกรอบ และไอศครีมนุ่มๆไอศครีมเขานุ่มจริงนะ
นุ่มนุ่มเลย
นุ่มมากเลย
ละมุนนะ
แต่อันนี้ออกช็อกโกแลตนะ อย่างที่บอกหมากินไม่ได้อะหมากินแล้ว มันจะเกิดอะไรบางอย่างทำให้หมาตาย คือบ้านเราเนี่ยรู้จักกูลิโกะในนามของ
ขนมขบเคี้ยว
ขนมกูลิโกะนี่แหละนะ แต่ตอนนี้เนี่ยเขาก็แตกลายสินค้าออกไปเป็น
ผลิตภัณฑ์ใหม่
ไอศครีม ตอนแรกผมเข้าใจว่าเอ๊ะมันจะเป็นเหมือนเอาตัวกูลิโกะที่เป็นขนมเนี่ยมาใส่หรือเปล่าปรากฏเฮ้ยมันไม่ใช่เลยนะมันคนละเรื่องคนละราวกันเลย
มันไม่ใช่นะ ครับ โคนไม่ต้องกลัวแตกเลย
คนนิ่ม คนนิ่มมาก
นี่คุณผู้ชม ดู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 
แล้วราคาเขาก็ไม่แพงมากด้วยนะ
35 บาท
คือเขาบอกว่าอุดช่องว่างคู่แข่งเลยคู่แข่งส่วนใหญ่ราคาจะไม่มีจี๊ดอีกแล้วใช่ไหม คือถ้าเรากินไอติมแบบบอกแล้วว่าใต้เพดานของคนเรามันจะมีเซ็นเซอร์รับความเย็น
ทำไมไม่ได้อย่างนี้
เย็นเย็นมากเลยคือเขาก็เรียกว่า ออกผลิตภัณฑ์ที่มาอุดคู่แข่งได้เพราะคู่แข่งส่วนใหญ่ราคาช่วงระหว่าง20 บาท25 บาทกับ35 บาทไม่มีเลย เขาจะไปแพง3 3 40 บาทขึ้นไปเลยใช่ไหมอันนี้ก็อยู่แถวๆไม่เกิน35 บาทคุ้มค่านะคุ้มค่า35 บาท
คุ้มค่ารอคอยไหม รอกี่ชั่วโมงนะครับ
ประมาณชั่วโมงเศษๆก็ไปถึง2 ทุ่ม3 ทุ่มก็ได้แล้วอะ
แล้วไปนั่ง
ไปนั่งในห้าง
คนรอนี่ประมาณกี่คน
10 กว่าคน
อ้าวก็แค่10 กว่าคนแต่เขาลงของน้อยเหรอ
ลงประมาณ10 ลัง
10 ลัง ลงไม่ครบด้วย
ไม่ครบไม่ครบผลิตภัณฑ์บางอันเขาก็ขาด เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องมารักษาความปลอดภัย
วันนี้มีเรื่องเล่าแคชเชียร์ไหมครับ
ไม่มีแคชเชียร์คนนั้นหายไปแล้ว
เอา
อาจจะมีคนที่โทรไปแจ้งก่อนผมก็ได้
แสดงว่านี่ complain ไปแล้ว
ยัง
อ๋อ
คุณผู้ชมครับตัวดาร์กช็อกโกแลตเนี่ยมันจะสอดแทรกเข้าไปอยู่ถึงข้างล่างเลยนะ คือข้างในก็ยังมี ดาร์กช็อกโกแลตอยู่
กินเหมือนหิวอ่ะ
หิวสิ
นี่เรา อะไรนะอดข้าวเพื่อมาให้คุณผู้ชมได้ ลิ้มลองเลยนะ
ของคุณเหรอคือผมว่านะถ้าสถานการณ์เป็นแบบนี้ต่อไปนะต่อไปอาจจะมีปล้นรถไอติมก็ได้นะต้องมีเจ้าหน้าที่ตำรวจคุ้มกันรถไอติมกลัวโดนดักปล้น
ยิ่งกว่าทองคำอีก ต่อเลย
ตัวต่อไป
ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่า รุ่นนี้เราไปแย่งชิงมาได้แค่รสชาติเดียว
รสชาติเดียวตัวนี้คือ เซเว่นทีน ไอซ์
อันนี้รส
หวานหวานเย็นเย็นๆใช่ไหม
คุกกี้ใช่ไหมวานิลาคุกกี้
ใช่ อ่า
ถ้าคุณผู้ชมนึกไม่ออกว่าช็อกโกแลตมิ้นท์เป็นยังไงเดี๋ยวผมบอก
ยาสีฟันเหรอเหมือนยาสีฟัน
เหมือนยาสีฟันเป๊ะเลย
เหมือนยาสีฟัน
รู้อาจารย์รู้ได้ไง
อ้าวก็มิ้นท์มันก็ผสมอยู่ในยาสีฟันอยู่แล้ว
ใช่เลย
อันนี้เป็นไอศครีมแท่งแนวใหม่อีกหนึ่งความเปลี่ยนแปลงของรูปแบบไอศครีมแท่งของเมืองไทย
อ๋อน่า
ถ้าเป็นตัวรสมิ้นท์ก็คือบอกมีเรื่องของรสมิ้นท์เย็นสดชื่นพร้อมดาร์กช็อกโกแลต
วิธีแกะวิธีแกะ วิธีแกะ
ส่วนอันนี้คุกกี้วานิลามันละลายไหม
อุ้ยตาย
ละลายไหม
ละลายเป็นโจ๊กเลยอุ้ยตายอ่ะ
อ๋อนี่ไงเปิดทางนี้เลยเปิดทางนี้นี่อ่ะโอเคได้แล้วอันนี้ก็คือมันจะมีช่องให้เปิด
โอ้คุณผู้ชมมันไม่เป็นแท่งมันไม่เป็นแท่ง
เราเปิดเลย ละลายไหม มันจริงๆมันต้องเป็นแท่งใช่ไหมโอ้มันละลายนี่ โอ้โหมันละลายแล้วอ่ะ อืม หอมหอมมากเลย คือปกติเขาจะต้องฉีกตรงนี้ออกแล้วเป็นแท่งใช่ไหมแต่ว่าของเรานี่คือมันหลายชั่วโมงมาแล้วอ่ะ ตัวไอศครีมมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับขออนุญาตใช้ช้อนตักออกมาเป็นไง หอมมากเลย หอมไหม
หอมวานิลา
อ๋อคือมันจะมีตัวคือมันปกติถ้าดันออกมาเนี่ยมันก็จะดันออกมาเป็นแบบนี้ถ้ามันต้องแข็งแข็งใช่ไหม มันต้องแข็งนิดนึง วันนี้ก็ไม่มีทิชชู่อีกแล้ว แต่ไม่เป็นไรเราหลายชั่วโมงผ่านไป กว่าเราจะเริ่มถ่ายเราก็กลายเป็นไอติมตักทาน
อ่ะต้องบอกว่า กลิ่นวานิลาอร่อยมากหอมมาก
อร่อยหอมวานิลาแล้วก็คือวานิลาหอมแล้วก็มีคุกกี้
มีเนื้อคุกกี้ให้เคี้ยว
อ้าว
เคี้ยวดึบดึบดึบเลย แล้วก็เป็นคุกกี้ช็อกโกแลตด้วย
อ้าว
เค็มนิดนิด
ไม่ใช่เค็มจากเกลือที่เราใส่ลงไปในน้ำแข็งให้มันเย็น
<laughs>
ปกติเนี่ยถ้าดันออกมาเนี่ยมันก็จะ ดันออกมาเป็นแท่งไอติมแบบนี้
ใช่เราต้องบอกเมืองไทยเราร้อนจริงๆเอาไม่ไหวเอาไม่อยู่
ตัวนี้อร่อยตัวนี้อร่อยมาก
เราพร้อมต่อยังครับ เดี๋ยวมันจะละลายไปมากกว่านี้ ฟึบ
มาตัวต่อไปเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
เหมือนจะละลายเหมือนกันคุณผู้ชม
มันจะละลายใช่ไหมตัวนี้คือชื่อว่าพาแนปตัวนี้ชื่อพาแนป
อะไรนะ
พาแนป
พาแนป
เป็นไอศครีมวานิลาคือพาแนปเนี่ยมี2รสคือรสวานิลาแล้วก็รสวานิลา
ฮะ รสวานิลาแล้วก็รสวานิลา
รสวานิลาและรสวานิลามี2รสจริงๆแต่ว่าตัวที่เป็นสอดไส้ของเขาเนี่ยตัวนี้เนี่ยจะสอดด้วยไส้สตรอเบอรี่ส่วนอีกตัวหนึ่งจะสอดด้วยไส้ที่เป็นองุ่น
อ๋อ
แต่เขาเวลาเขียนเขาก็จะเขียนว่าเป็นไอศครีมรสวานิลาส่วนอีกรสหนึ่งก็จะเป็นรสวานิลาเหมือนกันคือเมื่อวานนี้นี่ที่เขาแย่งกันเนี่ยฝาเฝอกระเด็นนี่ไม่มีใครสนใจเลยนะคนเขาเอาเฉพาะตัวนี้กลับบ้าน
โอ้
เรามีอุปกรณ์ด้วยนี่เปิดออกมาแล้ว
<laughs> ผมแกะไม่ออก
คุณเอานี้ไปคุณเอานี้ไปคืออันนี้เนี่ยเขาใช้กำลังอย่างเดียวไม่ได้เขาต้องใช้สมองด้วย
ต้องใช้สมอง นี
น่ี่เราต้องใช้อุปกรณ์นะครับ
อุ้ยช้อนสวยๆ
ตัวพาแนปเนี่ยกรุบกรอบกับชั้นไอศครีมรส white chocolate กรุบกรอบแล้วก็ราดด้วยซอสที่เป็นสตรอเบอรี่กรอบไหม
ข้างหน้ามันจะมี white chocolate โรยอยู่แล้วมันจะตามไปด้วยชั้นของวานิลา
หอมแต่มันไม่เปรี้ยวนะ
ลงไปปุ๊บมันจะเป็นชั้นสตรอเบอรี่
ผมว่าสตรอเบอรี่เข้มข้นนะ
คุณผู้ชมบอกคำย้ายใหญ่กินหมดเหรอ ไม่หมดคุณผู้ชมไม่หมดไม่หมดจริงๆ
หมดสิ คุณว่าสตรอเบอรี่มันเข้มข้นไหม คือเป็นการผสมผสานลงตัวระหว่างสตรอเบอรี่ white chocolate แล้วก็ตัวไอศครีม
คุณผู้ชม SMS มาอีกแล้วคำใหญ่จังกินหมดเหรอ
นี่เด็กกำลังมีจินตนาการหรือเปล่าส่ง SMS มาทางไหนอีกแล้วเนี่ย
ทางสมอง
ทางสมอง
คุณผู้ชม ดูสี 1 2 3
คุณจะให้เขาเอารายการเราไปลงกินเนสเหรอครับ ตัวนี้ผมแนะนำนะให้แช่เย็นๆ กรอบไหม มันจี๊ดใช่ไหมเอานิ้วดันไว้ที่เพดานไม่ใช่เดี๋ยวเรออีกนะ
ครับ
ตัวสตรอเบอรี่คุณว่าไงเข้มข้นไหม
ไม่เปรี้ยวนะไม่เปรี้ยวมากไม่เปรี้ยวมากเกินผมว่า
เปรี้ยวสิผมว่ามันเปรี้ยวนะ ซ่อนเปรี้ยวอยู่ในที
มันอร่อยอ่ะ
อร่อยตัวนี้อร่อยอร่อยสดชื่น
มันอร่อย ละมุนละม่อม
keyword ของมันคืออร่อยสดชื่น อย่างหนึ่งที่เป็นความสำเร็จของกูลิโกะคือเขาบอกว่า เขาใช้พิมถาคุณรู้จักพิมถาไหม
เน็ตไอดอลเหรอ
เน็ตไอดอลใช่ชื่อพิมพ์หรือว่าชื่อจริงก็คือถา
ถาปณี
ไม่ใช่
ถาดันดอน
อะไรสักอย่างหนึ่งนะเขาดังมากน่ารัก ตัวสุดท้ายก็ยังเป็นพาแนปอยู่นะครับก็อย่างที่บอกแหละว่าพาแนปเนี่ยมี2รสเป็นรสวานิลาและรสวานิลาส่วนอันนี้เนี่ยจะเป็นซอสองุ่นเขาจะเขียนไว้เลยชัดเจนว่าเป็นซอสองุ่นไอศครีมวานิลา white chocolate กรุบกรอบแล้วตัวนี้นี่เป็นซอสองุ่น
เขาบอกว่าผลิตที่ประเทศไทยนี่
ใช่ใช่นี่คือผลิตที่ประเทศไทยเขาจ้างโรงงานชื่อจอมธนาในการผลิต
อ๋อ ปทุมธานี
โรงงานอยู่ลาดหลุมแก้ว เป็นไง ให้รสชาติอีกแบบหนึ่งเลยใช่ไหม
อืมอืมอืม
โอ้โห น่ากลัวนะ น่ากลัวมากเลย
โอ้ โอ้
สิ่งมหัศจรรย์ของโลกอีกแล้ว
ไม่ แรงมากเลยอะ
เย็นสินี่คุณจะทำให้เขาเขียนคอมเมนต์มาด่าจริงๆเลยนะหมดได้ในคำเดียว
อืมทำไมผมเป็นอย่างนี้
หมดไปแล้วไอศกรีมตัวนี้นี่กรุบกรอบมาก
ผมว่าผมไทยท้องดีกว่า
องุ่นหอมมากเลยอ่ะองุ่นกับไวท์ช็อกโกแลตคือเขาผสมกันลงตัวมากๆอ่ะ คุณไม่บอกกลิ่นองุ่นแรงมากเลยอ่ะมันกรุบกรอบด้วย
ผมว่า
ชอบไหม
ชอบอันนี้ที่สุดแล้วที่กินมาทั้งหมด
ผมชอบสตรอเบอรี่เลย
เนี่ยผมว่าอันนี้
อร่อยมากตัวนี้คือออกเปรี้ยวขององุ่น
อร่อยนะครับ ไม่แพงด้วย
มีโลโก้ของกูลิโกะอยู่ตรงนี้ด้วย เรียบร้อยวันนี้เรากินอะไรไปบ้างอันแรกเลยก็คือพาลิเต้พาลิเต้ตัวนี้นี่เป็นนมกับ
พาลิเต้
white chocolate
ครับผม
ตัวต่อไปเป็นพาลิเต้เหมือนกันแต่เป็นพาลิเต้ที่เป็น
นมกับ
นมกับ
ดาร์กช็อกโกแลต
dark chocolate ตัวที่ 3 ที่เรากินเมื่อตะกี้นี้ก็คือเซเว่นทีน ไอซ์ ตัวเซเว่นทีน ไอซ์ ตัวนี้ของเราเป็นรส
วานิลาคุกกี
วานิลากับคุกกี้แต่ว่าอีกคู่ที่เป็น
้
buddy ของมันเนี่ยที่เป็นวานิลากับมิ้นท์เนี่ยเราหาไม่ได้ตัวที่
วานิลามิ้น
4 ก็คือพาแนป
พาแนป
2 รสมี2รสก็คือรส
วานิลากับวานิลา
วานิลากับวานิลาแต่ว่าซอสที่ใส่มาก็คือจะเป็นสตรอเบอรี่ตัวหนึ่ง
ครับผม กับองุ่น
กับองุ่นตัวหนึ่ง2ตัวนี้สดชื่นทั้งหมดก็คือเรารีวิวกัน5รสแต่เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่า
เดี๋ยวห้ารสนี้ให้คะแนนความชื่นชอบหน่อยอาจารย์ชอบอันไหน
ผมชอบตัวนี้ผมชอบพาลิเต้
ผมว่าขมอะ
ผมไหม
แต่ผมชอบอันนี้ ผมชอบอะไรเนี่ยพาแนปพาแนป
อันที่2ที่ผมชอบรองลงมาก็จะเป็นตัวพาแนปที่เป็นสตรอเบอรี่ตัวสตรอเบอรี่
องุ่นอร่อยกว่านี่
ก็แล้วแต่ว่าขอแนะนำเลยก็คือถ้าเป็นไปได้เนี่ยตัวพาลิเต้ ไอศกรีมเขาฟูๆนุ่มๆมากเลยนะ
โคนก็นุ่มๆ
คนก็นุ่มมากเหมือนกัน 35 บาท
35 บาทไม่แพง
คุ้มค่าการรอคอยแล้วก็คุ้มค่าเงินเลยทีเดียววันนี้เวลาของศิษย์ขี้สงสัย
<chuckles> หมดแล้ว
รีวิวสั้นๆแค่นี้ก่อนดีกว่าไม่ทรมานแล้วก็อร่อย
เอาอีกแล้ว ครับผม
แล้วก็ในตอนต่อไปเดี๋ยวเราก็จะต้องมาดูกันต่อไปว่าเราจะมาเก็บตกในส่วนของไอศกรีมที่เรายังไม่ได้ชิมของกูลิโกะก็ดีหรือว่าเมื่อคราวที่แล้วที่เราชิมไปยังมีอีกหลายๆรสที่เรายังไม่ได้ชิมเลยนะฮะ
อะไรเอ่ย ครับ
ยังไงก็กลับมาติดตามศิษย์ขี้สงสัยแล้วก็ช่วงก่อนจะจากกันไปอย่าลืม
สับตะไคร้
Subscribe ข้างล่างก็เทปนี้ไม่รู้เทปเท่าไหร่แล้วแต่ว่าตอนนี้เราดีใจมากเลยที่มียอด
ครับ
Subscribe 13 คนแล้วนะครับ
<laughs> เยอะมากเป็นประวัติการณ์
เยอะมากเลย เพราะฉะนั้นรีบๆ Subscribe รีบๆคอมเมนต์สิ่งที่คุณผู้ชมอยากจะให้เราทำอยากให้เราชิมหรือว่า
ครับ ให้เรารีวิว
ให้เรารีวิวหรืออะไรก็ตามเขียนไว้ด้านล่างแล้วสักวันหนึ่งเรามาจัดศิษย์ขี้สงสัย
ครับ
Meet and Greet ดีกว่า แบบมาแล้วมากรี๊ดขอลายเซ็นอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่า
วันนี้เวลาของศิษย์ขี้สงสัยก็หมดแต่เพียงเท่านี้ก่อนจนกว่าจะได้พบกันใหม่ในครั้งต่อไปขอบคุณและสวัสดีครับ